เขียวๆนะครับ นี่นะครับ เหรียญก็เข้ากระเป๋าเราแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ โอเคนะครับ นี่เว็บนี้ก็จ่ายจริงนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง moneyonline นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ในช่องก็จะมีเว็บเคลมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจเว็บไหนก็เลือกทำกันได้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนสงสัยหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามผมมาได้นะครับ ผมตอบให้ทุกๆคอมเมนต์นะครับ แต่ก็อาจจะตอบช้านิดนึงนะครับ ก็ส่วนเพื่อนๆคนไหนสงสัยก็ว่าเว็บนั้นยังถอนได้อยู่หรือเปล่าก็คอมเมนต์มาถามผมในคลิปคลิปนั้นได้นะครับ ผมจะตอบให้ทุกๆคอมเมนต์เลยนะครับ ก็ผมได้ทำเป็น playlist ไว้ให้เพื่อนๆแล้วนะครับ ก็จะเป็นอัปเดตการถอนเว็บบอทแล้วก็เว็บขุดแล้วก็เว็บเคลมนะครับ ก็ก่อนจะไปรับชมคลิปที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูเว็บนี้เลยนะครับ เป็นเว็บบอทขุดเหรียญนะครับ ก็หน้าเว็บก็จะมีประมาณนี้นะครับ เขาบอกเหรียญที่รองรับนะครับ ก็มียี่สิบ ยี่สิบเหรียญเลยนะครับ นี่นะครับ เหรียญที่เขารองรับนะครับ มีเยอะมากเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองดูหน้าเว็บนะครับ ก็มีผู้ใช้อยู่ทั้งหมด ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คนนะครับ วันที่เว็บนี้เปิดมาแล้ว หกสิบเจ็ด วันนะครับ ผู้ใช้งานวันนี้ก็ สองร้อยห้าสิบหก คนนะครับ ที่จ่ายไปแล้วก็คือ สาม ดอลนะครับโอเค จ่ายไปแล้วก็ สาม ดอล ก็อันนี้จะเป็นคำถามที่พบบ่อยนะครับ ก็มาดูตรงนี้ มาเลือกดูกันได้นะครับ ตรงนี้ว่าเราติดปัญหาตรงไหนนะครับ โอเค เรามาดูวิธีการสมัครกันนะครับ แล้วก็กดมาตรงที่เข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับ เขาบอกถาม ไอ ดี ของ Express Crypto เรานะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Express Crypto ปุ๊บ แล้วก็มาก๊อปรหัสตรงนี้ไปใส่นะครับแล้วก็ Copy มาเลย ก็เพื่อนๆคนไหนทำในมือถือก็ตรงนี้ได้นะครับ นี่นะครับ พอเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาวางตรงนี้นะครับ แล้วก็เช็คให้ดีว่ามันมีช่องว่างไหม ถ้ามีเราก็ลบนะครับ นี่นะครับ อย่างนี้ลบไปเลยนะครับ แล้วก็มาดูรหัสนี่นะครับ ให้เลือกรหัสตามนี้นะครับ ของเพื่อนๆแต่ละคนก็จะขึ้นไม่เหมือนกันนะครับ พอเสร็จปุ๊บ แล้วก็กดเลือกตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ซี เจ บี ยู นะครับ ซี เจ บี ยู ปุ๊บ แล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้เลยนะครับ โอเค หน้าเว็บก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นคนที่ออนไลน์อยู่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด คนนะครับ โอเค ผมก็ได้สมัครมาพร้อมเพื่อนๆเลยนะครับ วิธีการทำงานนะครับ วิธีการจะเปิดกำลังขุดนะครับ ก็อันนี้จะเป็นลิงก์เชิญเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครนี้ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ พอเสร็จปุ๊บนี่นะครับ เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ที่ผมขีดไว้ให้ดูนะครับ ก็เขาจะเขียนคำว่า short link ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปเลยนะครับ โอเค เราทำ short link หนึ่งครั้ง เราจะได้เวลาขุดอยู่ที่ ห้าร้อย นาทีนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำไว้เยอะๆก็จะได้เยอะเลยนะครับ ถ้าทำไว้หลายอันก็จะได้เป็นวันเลยนะครับ นี่นะครับ โอเค ก็กดตามที่ผมกดมาเมื่อกี้นะครับ ก็กดที่คำว่า short link มันจะเด้งขึ้นมาหน้านี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสมัครใหม่นะครับ เดี๋ยวผมขอไปทำ short link สักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ทำเสร็จแล้วนะครับ โอเค เราไปดูหน้าหลักกันนะครับ แล้วก็กดไปที่คำว่า Home ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ตรงคำว่า Home ก็จะเด้งขึ้นมาหน้านี้ ก็ของผมได้มาอยู่ที่ แปด ชั่วโมงนะครับ ผมทำ short link ไปหนึ่งครั้งนะครับ ทำ short link ห้าร้อยนา ห้าร้อย นาที เมื่อกี้ก็ได้มาอยู่ที่ แปด ชั่วโมงนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหน เวลาเราทำงานนะครับ แล้วก็มากด short link ไว้เยอะๆก็ได้นะครับ เวลาชั่วโมงเราก็จะได้เยอะๆอีก เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็วิธีเพื่อนๆจะไปทำ short link อีกหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวผมขอแปลภาษาสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ถ้าเพื่อนๆจะทำ short link อีกหนึ่งรอบ เพื่อนๆก็กดไปที่คำว่ายืดเวลาด้วย short link ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดเข้าไปปั๊บ เขาก็จะเด้งมาหน้า short link ให้เราทำนะครับ เพื่อนๆคนไหนจะทำก็กดที่คำว่า go ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ข้างหลังตรงนี้นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ว่าวิธีเลือกเหรียญนะครับ เพื่อนๆจะเลือกเป็นเหรียญอะไรนะครับ เลือกทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ แต่หลักๆเลยนะครับ เพื่อนๆผมให้เน้นเลือกเหรียญนี้ไว้นะครับ นี่นะครับ เหรียญทองตรงนี้นะครับ ที่เป็นนี่นะครับ รูปเหรียญทองตรงนี้ โอเค เขาบอกส่งไปยังบัญชี Express Crypto ของคุณแล้วนะครับ แล้วก็แนะนำนี่นะครับ เหรียญทองตัวนี้ นี่ที่เป็นรูปตัว X กากบาทนะครับ แนะนำให้เลือกตัวนี้ไว้นะครับ พอถ้าเราไปแลกไปเหรียญอื่นจะได้เยอะนะครับ นี่นะครับ สองเหรียญ เหรียญเงินกับเหรียญทอง แนะนำให้เพื่อนๆทำไว้ด้วยนะครับ เพราะเวลาไปแลกนี่นะครับ จะเป็นเหรียญของกระเป๋า Express เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะไปแลกได้เยอะนะครับ นี่นะครับ เหรียญเงินกับเหรียญทองนะครับ แต่แนะนำเพื่อนๆกดไปทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ เลือกทั้งหมดอย่างนี้ปุ๊บ ก็ผมเลือกไปเมื่อกี้ก็เดี๋ยวเรารอหนึ่งนาทีนะครับ เหรียญจะเข้ากระเป๋าเราอัตโนมัติเลยนะครับ มันจะขึ้นอย่างเมื่อกี้นะครับ สีเขียวๆตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็รอเวลาเขานับถอยหลังให้ครบหนึ่งนาทีนะครับ เหรียญก็จะเข้ากระเป๋าเราออโต้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เลื่อนลงมาดูข้างล่าง ถ้าขึ้นเป็นสีแดงๆอย่างนี้เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ นี่นะครับ ขึ้นเป็นสีแดงๆตรงนี้เหรียญเราจะไม่หายนะครับ นี่นะครับ สีแดงแดงๆเขาบอกจะไม่ส่งตรงนี้ก็คือเหรียญยังไม่มีนะครับ รอให้เว็บเขาเติมเหรียญเข้ามาก่อนถึงจะ ได้ ได้เหรียญนะครับ ก็จะขึ้นเป็นแดงๆนี้ แต่ถ้าที่ส่งเข้าไปแล้วก็จะขึ้นเป็นสีเขียวอย่างนี้นะครับ ถูกส่งไปยังบัญชี Express Crypto ของคุณแล้วนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้เลื่อนลงมาดูข้างล่างก็จะประมาณนี้นะครับ ใช้เวลาทุกๆหกสิบวินาทีทุกๆหนึ่งนาทีนะครับ เหรียญก็จะเข้าของเรากระเป๋าของเราอัตโนมัติเลยนะครับ ก็ไม่ไม่ยุ่งยากนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคูณหนึ่งคูณสอง มีอยู่ถึงคูณห้านะครับ แล้วก็เปิดได้เลยนะครับ บูทคูณห้านี่นะครับ แต่เราจะเสีย โอเคเดี๋ยวผมขอเลื่อนดูสักครู่หนึ่งนะครับ โอเคมันจะมีคูณห้าให้ด้วยนะครับ เพื่อนๆมากดคูณบูทคูณห้า ตรงนี้ก็จะลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับ เหรียญก็จะเข้ากระเป๋าเราทุกๆหนึ่งนาทีเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่กระเป๋า Express Crypto นะครับ ว่าเหรียญเข้าหรือยังนะครับ แล้วก็กดมาที่ Express Crypto แล้วเราก็รีหน้ากระเป๋า Express Crypto สักรอบหนึ่งนะครับ ปุ๊บ เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ นั่นหายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอปรับตรงนี้เป็นหนึ่งร้อยก่อนนะครับ ปุ๊บ เราก็เลื่อนนี้นะครับ ที่เป็นสีสีเขียวๆนะครับ นี่นะครับ เหรียญก็เข้ากระเป๋าเราแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่เพื่อนๆเห็นไหมครับ โอเคนะครับ นี่เว็บนี้ก็จ่ายจริงนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ เหรียญก็เข้านะครับ เว็บนี้ โอเคก็กลับมาดูที่หน้าเว็บนะครับ นี่นะครับ เหรียญก็จะบอทเข้ากระเป๋าเราออโต้เลยนะครับ อ๋อ ถ้าเพื่อนๆจะกดเป็นคูณห้านะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกด save ตรงนี้ด้วยนะครับ ปุ๊บ กด save ไปเลยนะครับ ก็รอเว็บเขา save สักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้เว็บก็ save แล้วนะครับ จะเป็น boost คูณห้า ลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรารอหนึ่งนาทีนะครับ ว่าเหรียญเราจะได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แต่หลักๆแนะนำเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆเลือกเป็นบางเหรียญแนะนำให้เลือกเหรียญทองกับเหรียญเงินอันนี้ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะบอกว่าเหรียญทองกับเหรียญเงินเนี่ย เราจะไปดูเรทว่าเราแลกเป็นเหรียญอื่นจะได้เยอะ เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกท้ายคลิปนะครับ ว่าสองเหรียญนี้เอาไว้ทำอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเจอกันตอนครบหนึ่งนาทีเลยนะครับ ตอนเหรียญเข้าว่าบูทคูณห้าจะได้เท่าไหร่นะครับ โอเค ตอนนี้ก็ครบหนึ่งนาทีแล้วนะครับ นี่นะครับ เหรียญที่ถูกส่งเข้าไปนะครับ ก็จะได้นี่นะครับ บี ซี เอ็น ก็ได้มาตามนี้นะครับ นี่นะครับ ได้เยอะนะครับ คูณห้าก็นี่นะครับ เหรียญก็จะส่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับ บูทคูณห้าตรงนี้ก็ยังอยู่ ถ้าเพื่อนๆจะเปลี่ยนเป็นคูณอะไร เพื่อนๆก็อย่าลืมกดบันทึกตรงนี้ด้วยนะครับ แนะนำให้ดูคลิปให้ถึงตอนนี้นะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่สงสัยนะครับ โอเค เหรียญก็เข้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ Express Crypto แล้วก็รีดูนะครับ ก็เดี๋ยวรอเว็บเขารีหน้าสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค เราก็เลื่อนลงมาปุ๊บ ผมก็จะปรับเป็นร้อยนะครับ นี่นะครับ เหรียญที่เข้ามาทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ ที่เป็นสีเขียวๆนี่นะครับ โอเคนะครับ เว็บนี้ก็จ่ายจริงนะครับ นี่นะครับ ก็เข้าเป็นคูณห้าเหรียญก็จะได้เยอะหน่อยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ได้เยอะนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีเหรียญทองนะครับ นี่นะครับ เหรียญทองก็คือ อี เอ็กซ์ Gold นะครับ แล้วก็เหรียญเงินก็จะเป็น อี เอ็กซ์ Silver นะครับ สองเหรียญนี้มีหน้าที่ทำอะไร เรามาดูตรงที่คำว่าตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็เลื่อนลงมา เดี๋ยวผมแปลภาษาให้นะครับ ผมก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะครับ นี่เรามาเลือกดูตรงนี้คำว่าซื้อขายที่เป็นรูปวนๆตรงนี้นะครับ นี่นะครับ หนึ่ง สอง อันที่สาม ที่สามนะครับ แล้วมาดูตรงแลกเปลี่ยนเหรียญนะครับ ตรงนี้ โอเค ผมก็จะสอนเพื่อนๆตรงนี้เป็นท้ายคลิปไปเลยนะครับ แลกเปลี่ยนเหรียญทำยังไงก็อย่างสมมุติว่าเพื่อนๆจะแลกเป็นเหรียญอะไรนะครับ เพื่อนๆก็กดมาตรงนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นรูปเหรียญตรงนี้ อันนี้จะมาสอนคร่าวๆนะครับ เพราะขั้นต่ำแลกเหรียญต่อหนึ่งอันนี่นะครับ ก็คือ Gold เป็นเหรียญ Gold อี เอ็กซ์ Gold Silver นะครับ อี เอ็กซ์ Gold นะครับ แลกขั้นต่ำก็คือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสามเก้า นะครับ เพื่อนๆจะแลกเป็นเหรียญอะไร มาเลือกตรงนี้นะครับ อย่างเพื่อนๆจะเรียกเป็น litecoin อะไรเงี้ย อันนี้สมมุติเฉยๆนะครับ พอดีของผม ผมได้แลกไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมได้แลกไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ผมก็แลกมาอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งหนึ่งเก้า ผมก็จะได้เหรียญ แอล ที ซี มาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม นะครับ นี่นะครับ ได้เยอะนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็แลกของเหรียญ อี เอ็กซ์ อี เอ็กซ์ Go ไม่รู้ว่า Go หรืออะไรเหมือนกันนะครับ ผมก็จำไม่ได้นะครับ ได้เหรียญ แอล ที ซี มาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง นะครับ อันนี้ก็แลก แลกไปทั้งหมด สาม ครั้งนะครับ ผมก็ได้เหรียญมารวมทั้งหมดก็นี่นะครับ เหรียญรวมทั้งหมดนะครับ ก็คือแปรรูปสำเร็จแล้วนะครับ ผมก็ได้ถอนเหรียญจาก Express Crypto เข้าไปยังกระเป๋า Bitkub ไปแล้วนะครับ โอเคก็อย่ามาอย่างสมมุติจะเลือกเป็น litecoin นะครับ แล้วก็เลื่อนหา litecoin นะครับ นี่นะครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวผมสมมุติให้ดูแล้วกันนะครับ แล้วกดไปที่ Max เลยนะครับ ผมมีอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งสอง นะครับ ก็จะได้เป็น แอล ที ซี ก็คือ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับ โอเค มาดูตรงที่คำว่า อี เอ็กซ์ Silver มั่งนะครับ ก็แลกขั้นต่ำคือ หนึ่งจุดสามเก้า นะครับ <coughs> อย่างสมมุติเรากดไปเลยครับ หนึ่งจุดสามเก้า เราจะได้เหรียญ แอล ที ซี มาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งหก นะครับ นี่นะครับ ข้อดีของสองเหรียญนี้นะครับ นี่นะครับ เหรียญ เหรียญโกกับเหรียญทองกับเหรียญเงินนะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ ภาษาไทยเราเลย เหรียญทองกับเหรียญเงินก็ถ้าเพื่อนๆมีเก็บไว้เยอะนะครับ ก็เพื่อนๆจะมาเรียกเป็นแลกเรียกกันนะ <coughs> ลิ้นพันกันไปแล้วนะครับ ก็เพื่อนๆเอามาแลกเป็นเหรียญอื่นนะครับ เพื่อนๆก็มาดูตรงนี้นะครับ ข้อดีนะครับ จะไม่เสียค่าธรรมเนียมในการแลกนะครับ นี่นะครับ ถ้าเขาบอกหากคุณขายเหรียญ อี เอ็กซ์ จี หรือ อี เอ็กซ์ เอส ก็คือเหรียญเงินกับเหรียญทองนะครับ ไม่ชำระค่าธรรมเนียม ไม่เสียค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นนะครับ อย่างสมมุติเพื่อนๆเลือกและเอาเหรียญ อี ที อี ที อี ที ซี นะครับ มาแลก เพื่อนๆก็จะเสียนี่นะครับ ค่าธรรมเนียมนะครับ นี่นะครับ ขั้นต่ำนะครับ ค่าธรรมเนียมก็จะเสีย สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะถูกหักไปเลยนะครับ ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆ เวลาขุดหรือบอทเว็บไหนอยู่ แนะนำให้เก็บสองเหรียญนี้มาด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ถ้าดูคลิปนี้ เพื่อนๆก็ไปดูสองเหรียญนี้ของเพื่อนๆว่ามีเยอะหรือเปล่า ถึงขั้นต่ำ ขั้นต่ำการถอนก็คือดูอันแรกนะครับ ตรงที่คำว่านาทีถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะครับ อันนี้คือขั้นต่ำการถอนนะครับ อย่างเหรียญทองเนี่ยครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ขั้นต่ำ ก็เพื่อนๆก็มาแลกเป็นเหรียญ แอล ที ซี เพื่อนๆก็จะได้เยอะนะครับ หรือเพื่อนๆเก็บ bitcoin เพื่อนๆก็เอามาใส่ bitcoin นะครับ bitcoin จะได้เท่าไหร่ ได้แค่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ซาโตชินี่ได้เยอะนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า โอเคก็นี่นะครับ ข้อดีของสองเหรียญนี้นะครับ เหรียญเงินกับเหรียญทองนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ผมก็จะมาบอกเพื่อนๆก็ให้เพื่อนๆเก็บไว้ด้วยนะครับ ก็วันนึงเราจะแลกได้อยู่ที่วงเงิน ห้าสิบ ดอลลาร์ต่อวันนะครับ การแลกหนึ่งครั้งนะครับ ผมก็ได้ถอนไปแล้วเป็นเหรียญ แอล ที ซี ผมก็ได้ถอนไป เอ๊ะ ดูตรงไหนเดี๋ยวผมขอดูสักครู่หนึ่งนะครับ ผมก็เล่นกระเป๋า Express ไม่ค่อยเป็นสักเท่าไหร่นะครับ โอเค มาดูด้วยคำว่าการถอนนะครับ แล้วก็ลองเลื่อนลงมาดูอ๋อมาเดี๋ยวผมจะบอกเพื่อนๆอีกทีนึงเอามาบอกเดี๋ยวจะบอกไปเลยนะครับ โอเคนะครับนี่อย่าลืมนะครับจะถอนเหรียญทุกครั้งเข้ากระเป๋าอะไรนะครับ อย่าลืมเอาลิงก์กระเป๋ามาใส่นะครับ เพราะผมก็เคยเป็นรอบนึงแล้วนะครับ นี่นะครับผมก็เอาลิงก์กระเป๋าของ Bitkub มาใส่ ปุ๊บแล้วก็กดที่อยู่ลิงก์ตรงนี้ปุ๊บลิงก์ก็จะเชื่อมตรงนี้เลยนะครับ อย่างสมมุติว่าเราจะถอนเราก็มาที่แผงควบคุมนะครับ ก็คือหน้าแรกของ Express นะครับ นี่นะครับก็คือจะถอนได้รอดูขีดตรงนี้นะครับนี่นะครับเพื่อนๆก็ดูแถบตรงนี้นี่นะครับแถบหน้าเหรียญนะครับ ถ้าถอนได้จะขึ้นเป็นอย่างนี้ดูอย่างเหรียญ อาร์ ดี ดี ของผมนะครับผมของผมถอนได้แต่ผมไม่รู้ว่ากระเป๋าไหนรับนะครับผมยังหากระเป๋ารับเหรียญ อาร์ ดี ดี ไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องอยู่ในเว็บนี้ไปก่อนนะครับถ้าถอนได้มันจะขึ้นเป็นสีเขียวๆอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะครับ ถ้าเราจะถอนเราก็กดมาที่คำว่าสมดุลตรงนี้ นี่นะครับเขาจะถามหาลิงก์กระเป๋าเรานะครับตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นจำนวนที่เราจะถอนก็บอกว่า คุณจะถอนเหรียญ อาร์ ดี ดี คุณต้องมีอย่างน้อยหนึ่งเหรียญนะครับหนึ่งเหรียญ อาร์ ดี ดี ก็ ค่าธรรมเนียมปกติก็คืออยู่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับนี่นะครับหรือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า นะครับถูกกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆมีเหรียญ อี เอ็กซ์ เอส ก็คือไอเหรียญโกกับเหรียญทองเหรียญทองกับเหรียญเงินเมื่อกี้นะครับว่าเพื่อนๆมีเพื่อนๆก็กดติ๊กปุ๊บ เพื่อนๆจะได้รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนเพื่อนๆไม่ได้เสียค่าธรรมเนียมนะครับ อันนี้ก็คือความรู้ ความรู้สำหรับเพื่อนๆนะครับก็อาจ ไม่แน่ผมจะทำคลิปแบบนี้แยกมานะครับถ้าเหรียญผมถึงยอดถอนผมจะมา มารอบที่แล้วผมก็ลองงมแล้วก็ลองถอนดูก็เลยเข้าใจนะครับ ผมก็ติ๊กอันนี้ไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสถานะนะครับเขาก็จะบอกว่ารอดำเนินการต้องให้คุณไปยืนยันอีเมลก่อนเสร็จปุ๊บก็คือรอเว็บฝากเงินก็จะมีบอกตรงนี้นะครับนี่นะครับเหรียญเขาก็จะเข้าตามนี้นะครับ อีกสามนาทีถึงสามนาทีเว็บจะทำการจ่ายเงินของเพื่อนๆที่ถอนอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคเว็บนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับ ผมก็อาจจะ ทำคลิปแยกออกมาให้เพื่อนๆอีกเกี่ยวกับการแลกเหรียญการถอนเหรียญนะครับ เดี๋ยวผมขอรอถึงยอดขั้นต่ำการแลกการถอนก่อนเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้อีกรอบนึงนะครับ ก็สรุปว่าเว็บขุดเว็บนี้ก็เว็บบอทเว็บนี้ก็ จ่ายจริงนะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจก็แต่เวลาจะยุบลงไวเวอร์เลยนะครับก็เราจะเสียถ้าเราเปิด boost คูณห้านะครับ ลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นาทีตรงนี้ก็จะลบไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยุบไวเวอร์เลยของผมที่แรกนี่แปดชั่วโมงผมทำยังไม่ถึงชั่วโมงเลยครับหายไปหมดแล้วนะครับแปดชั่วโมงตอนนี้เหลือสองนาทีนะครับแต่เหรียญก็ได้เยอะเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวคลิปเกี่ยวกับการเข้าใช้กระเป๋า Express Crypto เดี๋ยวผมขอไปขอศึกษาอีกสักพักนึงนะครับ ถ้าเหรียญถึงยอดถอนยอดอะไรเงี้ยเนี่ยนะครับ อย่างเหรียญ DigiByte เนี่ยนะครับ มาได้ครึ่งหลอดแล้วนะครับ ใกล้จะถอนได้แล้วนะครับ ถ้าถอนได้ก็คือดูอย่างเหรียญ อาร์ ดี ดี นะครับ จะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับ โอเค ถ้าอย่างไงเดี๋ยวผมก็รอให้ถึงยอดนู้นยอดถอนแล้วก็ยอดแลกเหรียญก่อน เดี๋ยวผมจะมาอัดคลิปแยกให้เพื่อนๆนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ มีข้อสงสัยอะไรก็ถามกันมาได้นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย